สวัสดีค่ะ หญิงจะมากินไอโฟกัสกันนะวันนี้ ไอโฟกัสนะคะเนาะยาแก้ดวงตาฝ้าตามัว เออ ตาที่มองไม่เห็นชัดอะเนาะ ตาที่มันมัวมัวในนั่งในตาเราเรามาให้อาหารเสริมตากันค่ะเพื่อนๆ นี่นะไอโฟกัสนะ มันเป็นซองแบบนี้ค่ะ มันเป็นช่องเครื่องในค่ะเนาะ เออ ไอโฟกัส กินอย่างนี้ก็ได้เนาะ กินผงก็ได้เนี่ย ข้างในจะเป็นผงอย่างนี้นะคะ นี่ มากินกันนะคะ อืม กินง่าย มันเหมือนรสกลิ่นส้มหมักจอก เหมือนพองหมักจอก เดี๋ยวเหมือนพองหมักจอก กินง่ายมาก ไอโฟกัสอาหารเสริม อาหารเสริมดวงตา อืม กินเติมเฮี้ยงตาเฮาหน่อยค่ะเนาะ อ่า กินให้ตาเฮาได้แจ้งได้ใส เต็มฟ้าโม่หน่อยค่ะเนาะ ต้องมาปั่นแห้งใส่ตาเขากันเนาะ อืม อืม อร่อยมาก อืม กินง่ายค่ะ อาหารเสริมดวงตานะคะนะ อาหารเสริมดวงตาให้ตาแจ้งตาใส ตา อ่า คนที่เป็นตาฝ้าตามัว อืม มองไม่ชัดนะเนาะ ต้อง ควรให้ ต้องมากิน เฮี้ยงตาเนี่ยเนาะ อืม อาหารเสริม มันเป็นอาหารเติมพลังตาเฮาเนี่ยค่ะเนาะ นี่เนาะ อืม โอเค หมายสูงข้าวก้อนนะคะเนาะ ใครสนใจก็ตักมานะคะเนาะ อืม ใครสนใจก็ตักมา ว่าใครกินนะคะเนาะ มันเป็นยาแห้งตาค่ะ อืมเฮ็ดให้ตาเฮาใส ตาเฮาเป็นสีสอมนะคะเนาะ โอเค ไม่สูงค่ะ